ขายที่ที่เป็นลูกๆนั้นก็ได้ สวัสดีตอนเย็นๆจ้า วันนี้บุญสมจะพามา ทำดูลูก Zucchini นะคะ ในสวนบุญสมกำลังติดลูกให้เยอะเลยค่ะ เห็นป่ะจ๊ะ เด็ดได้หลายลูกแล้วค่ะ สวนนี้เป็นสวน Zucchini นะคะ เห็นไหมจ๊ะ ต้นหนึ่งก็จะมีตอนนี้กำลังติดให้อยู่ประมาณ3 ถึง 4 ลูก5 ลูกนะคะ ต่อต้นค่ะ ทางโน้น ลูกมันจะมีอะไรนะคะ จะมีดอกติดค่ะ ถ้าลูกไหนที่เรายังไม่โตนะคะ แต่ถ้าลูกโตแล้วจะเป็นลูกดอกเขียว เหมือนกันกับฟักทองบ้านเราค่ะ เอาไปทำกับสปาเกตตีหรือว่าผัดใส่เนยได้อร่อยค่ะ บ้านเราปลูกทางนู้นไปถึงนู้นแล้วค่ะ หลายต้นอยู่เหมือนกันค่ะ ในสวนตามร่องสวนนะจ๊ะ อันนี้มาเย็นๆค่ะ มาถ่ายรูปตอนเย็นๆด้วยจ้ะเด้อ พามาถ่ายตอนเย็นๆจ้า มาดู Zucchini Zucchini ค่ะ ทางโน้นไปทางโน้นเลยนะคะ พามาดูเด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่ค่ะ บึกอื้อยาวค่ะ บึกอื้อยาวเด้อจ้ะเด้อ เอาไปต้มเมื่อตอนกลางวันนี้ที่ต้มกินกับอะไรน้ำพริกมะเขือนะคะ กับป่นปลาค่ะ ก็แซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่าหวานสู้บึกอื้อเฮาบ่ได้เด้อค่ะ สิบึกอื้อหน่อยเฮาสิแซ่บกว่าเด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่จ้ะ งามเลิศเลอ perfect อยู่เด้อจ้ะเด้อ พามาดู Zucchini จ้า Zucchini เด้อจ้ะเด้อ งามอยู่เด้อจ้ะ bye bye เด้อจ้ะเด้อ 後輩か。後輩 Zucchini นะคะ 後輩 Zucchini เด้อค่ะเด้อเป็นดอกบานงามงามเห็นป่ะคะ สวยงามอยู่เด้อค่ะ เบิ่งเห็นป่ะคะ เอาอันดอกตัวผู้มันจิ้มกับดอกตัวมันมีลูกเด้อค่ะ ลูกน้อยๆมันเป็นช่ออยู่ของลูกมัน เพิ่นว่าให้เฮ็ดแต่เด็กๆมันยังสิ เป็นอีหยังก็ค่ะเป็นลูกให้เนาะค่ะเนาะนี่เอาเจาะเอาใส่มันนี่จิ้มกันค่ะ เอาใส่มันจิ้มกันจังสิเด้อค่ะ เดี๋ยวเอาตัวผู้มันจังสิค่ะ มาจิ้มเห็นไหมคะ อันข้างนอกข้างหลังมีโชว์งานนะคะถ้าสองทุนจากกัน โอ้เจ็บค่ะ ตัวนี้ เอาอันนี้ไว้ที่นี่เอาให้ดีกว่า โทรหากัน ที่นี่ก็มีอีกค่ะ ส่วนนี้เราปลูก Zucchini นะคะ กำลังติดลูกให้แต่ว่าก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่มีคนญี่ปุ่นแนะนำให้แต่ว่ายังไม่ได้ดีนะ ยังลูกไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แค่นี้เด้อจะเด้อสมบูรณ์ดอก Zucchini ค่ะเห็นไหมคะ เอาหงอนอย่างนี้นะคะผสมพันธุ์ค่ะผสมพันธุ์ดอก Zucchini